สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเซตตัวหยอด SG648 นะครับ ขั้นแรกเราก็มาดูสวิตช์ตรงนี้นะครับ set start เราก็เลื่อนลงมาเลื่อนสวิตช์นี้มาตำแหน่งเซตนะครับ เมื่อเลื่อนมาตำแหน่งเซตแล้วก็ให้มากดปุ่มนี้นะครับ แช่ไว้ ครับตัวหยอดจะดังตีดแล้วก็ขึ้นตัว C แล้วก็ขึ้น00ให้เรากดไปที่เลข1ก็คือการเซตเหรียญ1บาทนะครับเหรียญใหม่เหรียญเก่าปนกันลงไปเลยนะครับ ครับหยอดไปจนได้ยินเสียงนี้นะครับ เมื่อได้ยินแล้วจะทำการเซตเหรียญ2บาทก็กดปุ่มนี้ให้ขึ้นเลข2นะครับกด1ทีขึ้นเลข1กดอีก1ทีเป็นเลข2ก็เป็นการเซตเหรียญ2บาท สีเงินสีทองสลับกันลงไปนะครับ ครับจนได้ยินเสียงนี้นะครับก็ต่อไปเป็นการเซตเหรียญ5ก็กดให้เป็นเลข5นะครับ กดไป5ทีขึ้นด้านข้างขึ้นเลข5ก็หยอดเหรียญ5แบบบางแบบหนารอ9รอ10ปนกันลงไปนะครับ ครับพอได้ยินเสียงนี้ก็ต่อไปก็เป็นเหรียญ10นะครับ กดด้านข้างนะครับให้ขึ้นเลข10 1 2ครับพอขึ้นเลข10เราก็หยอดเหรียญ10รอ9รอ10ผัดกันนะครับสลับกันลงไป ครับพอได้ยินเสียงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ปรับสวิตช์กลับมาที่ตำแหน่งเดิม แล้วก็ลองหยอดได้เลยครับ เป็นการเสร็จการเซต